เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่บังเกิดมา เพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในจิตใจของท่านว่าพระองค์ได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอด ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและมิใช่โดยตัวท่านทั้งหลายเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ความเชื่อหมายถึงการยอมสารภาพว่าตัวเองเป็นคนบาป เชื่อว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยเราให้พ้นบาป และยอมรับพระเยซูให้เป็นเจ้าของชีวิต ผู้ที่เชื่อพระเยซูอย่างถูกต้องเช่นนี้ก็แน่ใจได้เลยว่าตนเองรอดแล้ว